สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เมื่อเทปที่แล้วปิงปองได้รับเกียรติจากศิลปินค่ายอะไรมิวสิกพี่ขิมเบญญาเจ้าของผลงานเพลงล่าสุดอย่างตำตา มาเที่ยวกับเราด้วย ต้องบอกว่าสนุกมากๆค่ะ แล้วพี่ขิมเนี่ยก็น่ารักเป็นกันเองมากๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปสนุกกับพี่ขิมกันต่อ เราไปฟังผลงานล่าสุดของพี่ขิมเบญญากันก่อน กับผลงานเพลงตำตาจากค่ายอะไรมิวสิกค่ะ
เป็นคือลางสังหรณ์เมื่อตอนที่เขาเข้ามา บีบหัวใจของน้องจนชา ก็ย้านว่าอ้ายลืมบ่ลง คนที่อ้ายเคยฮัก คนที่อ้ายเคยแพง เคยเบิ่งแยง กลับมาแสดงความเป็นเจ้าของ เขาส่งสายตาเว้าวอนน้องก็ถอนหายใจบ่เศร้า หรือมื้อนี้ต้องเสียอายให้เขาคนนั้น น้องสิตายคันว่าอายกลับไปกินของเก่า คนที่เศร้าก็คือน้องที่เห็นตำตา
อ่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่ขิมกันต่อดีกว่า ถึงเรื่องเส้นทางการเป็นศิลปิน
ค่ะ <clears throat> อะฮะ
พูดคุยกันไปแล้วเขาบอกว่านอกจากพี่ขิมทำเพลงเป็นศิลปินเป็นเจ้าของค่ายเพลงเองแล้วเนี่ยยังทำอาชีพอื่นด้วยมีกิจกรรมอย่างอื่นทำด้วยทำอะไรอยู่บ้างคะ
อ่า ตอนนี้ค่ะเป็นอาสาสมัครศิลปินค่ะ
อืมมันคือยังไงอ่ะ
ก็ตัวเองค่ะชอบ เอ่อ จิตอาสาอยู่แล้ว ได้มีโอกาสค่ะรู้จักเพื่อนศิลปินด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอสมัครเข้าไปของมูลนิธิปอเต็กตึ๊งค่ะ
อืมก็จะเป็นแบบเหมือนศิลปินเข้าไปช่วยไปอะไรอย่างนี้
อือฮึ ใช่ เอ่อ ไปแจกของผู้ประสบภัยอะไรประมาณนี้อา
เอ่อ พบปะให้พี่น้องประชาชนชื่นใจ
ใช่ วันดงวันเด็กไปหมดเลยกิจกรรมค่ะ
เออ โอ้โหน่ารักจังเลยอ่ะใจดีนะชอบช่วยเหลือคนแก่แหมแอบไปส่อง Facebook เขามา <laughs> นะ
<laughs>
นอกจากนี้รักสัตว์อีกอ่ะเออนี่ยังไม่หมดมีมีความสามารถอะไรอีกไหนเล่ามาสิ
เออ ชอบวาดภาพค่ะ ชอบวาดภาพชอบแต่งเพลง
อืม
เออ
ช่วงนี้มีงานอะไรอยู่บ้างคะ
จ้ะ ก็จะเป็นเพลงที่ปล่อยไปนะคะ เพลงตำตาค่ะ
อ่ะรอติดตามกันได้นะคะคุณผู้ชมสนุกแน่นอนแล้วก็ฝากไว้ด้วยว่าสามารถจ้างได้รับทุกงาน
รับทุกงาน
คอนเสิร์ตร้องเพลงงานเลี้ยงงานวันเกิดได้หมดถ้าเงินถึง
อา ใช่ มาได้ค่ะอ่า
คือได้จ้างได้หมดแหละเนาะนะคะ ก็มาพี่ขิมน่ารักมากตัวจริงน่ารักมากนะคุณผู้ชมใครแบบว่าอยากจะอุดหนุนศิลปินน้ำดีปิงปองแนะนำละกันเป็นไงเฟยดีไหม
อ่าฮะ น่ารักที่สุด
เอามาสองร้อยด้วยนะ
อืมเก็บอีกแล้ว
เออ
ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ ขิมเบญญาภาษาไทยนะคะ ทาง Google Search เลยก็จะเจอช่องทาง ไอ จี TikTok Facebook นะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่ายพันธมิตรด้วยกันนะคะ ค่ายเพื่อนเพลงคือเพื่อนนะคะ แล้วก็ เอ่อมีโปรเจกต์
ค่ายของเรา
ใช่เป็นค่ายของเราเราพวกเราเพิ่งจับมือกันเนาะก็จะผลิตผลงานเพลงเร็วๆนี้นะคะ ฝากติดตามด้วยอืม
นะคะแต่ว่าพี่ขิมยังไม่ได้ไปไหนนะคะยังอยู่กับเราก่อนเดี๋ยวคืนนี้เรามีนัด
ค่ะ อ่า
hang out กันช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราเบรกให้พี่ขิมไปทำธุระกันก่อนเพราะว่าก็นะศิลปินน้องงานรัดตัวนิดนึงให้ไปทำธุระแป๊บหนึ่งกิจกรรมหน้าเจอปิงปองกับใครที่เป็น
ค่ะ อืม
เอฟ ซี น้องมดพลาดไม่ได้เดี๋ยวเราจะพาน้องมดคนสวยมามาแทนพี่ขิม คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งสถานที่ถ้าใครได้มาเที่ยวบางแสนเราต้องมาให้ได้นั่นก็คือตลาดปลาวินเทจสไตล์ญี่ปุ่นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดชลบุรีที่นี่จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามปิงปองไปดูกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งสถานที่ถ้าใครมาบางแสนจะต้องมาให้ได้นั่นก็คือตลาดปลาบางแสนและตอนนี้สำหรับใครที่รอคอยน้องมดคนสวยคนโสดประจำรายการของเราอยู่นะคะเขาพร้อมแล้วค่ะที่จะมาเป็นไกด์ให้ปิงปองในวันนี้นะคะปรบมือต้อนรับค่ะ มา
มาแล้ว
เขินเหรอไปไหนไปไหน
อ้อมหลังอ้อมหลัง
อ๋อหมุนไปไกลมากนึกว่ามันจะวิ่งหนีไปอะ
เปล่า
แนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยละกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะมดนะคะ
แค่นี้
โอเคแค่นี้แหละ
เอออยากรู้จักมากขึ้นเดี๋ยว
มดอ่ะอยากรู้จักมากขึ้นก็ ไอ จี
ค่ะ
มอมดอภิญญาค่ะ
เอาเอางี้เลยเหรอ
เอางี้เลยฝากตั้งแต่แรกเลย
เอา เออถ้าฉีกทุกกฎฉีกทุกกฎที่เคยมีมามาวันนี้เดี๋ยวมาเป็นไกด์ให้พี่นะพาไปเที่ยวตลาดปลาได้ข่าวว่าเคยมาแล้ว
ได้ เคยมาเมื่อก่อนอ่ะ ยังยังไม่แบบตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นขนาดนี้
เออยังไม่สวยเท่านี้โอ่เคไปค่ะเราไปข้างในกันมาเร็ว
ใช โอเคปะ
เล็กๆแล้วกันนะมดเอาชิ้นที่มันยังดึบๆอยู่อะแต่พี่จิ้มให้มดพี่จิ้มให้มดเอง
บาปมึงไง พี่บองมันดิ้นเร็วไป
กูรักมึงเอาไป
มันจะยังไงอะ
ส่วนพี่
แต่ว่า
อร่อย คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งร้านที่ปิงปองแนะนำให้มานะคะก็คือซาชิเดกิเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นลับๆอยู่ช่วงท้ายตลาดนะคะของตลาดปลาบางแสนจะมีเชฟชาวญี่ปุ่นนี่อาจจะเป็นเชื้อชาติไทยแต่หน้าตาญี่ปุ่นนะคะทำให้เรากินแบบสดๆแบบนี้เลยแบบที่กำลังปั้นอยู่ตอนนี้นะคะใครผ่านมาก็แวะมาทานกันได้ค่ะราคาไม่แพงอันนี้เริ่มต้นที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทลุย คุณพี่ให้หนูหลายไข่มาก <laughs> ทั้งไข่แซลมอนไข่คาเวียร์ คุณผู้ชมคะสำหรับใครที่มาตลาดปลานะคะปิงปองกับมดแนะนำว่าอยากจะให้มาที่ซาชิเดกิร้านลับๆที่อยู่หลังตลาดนะคะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยที่ใช้คืออร่อยมากจริงๆบางอย่างมาจากญี่ปุ่นเลยนะลองมากินกันดูแล้วราคาก็ไม่แพงด้วยมากันได้เลยนะคะ
แล้วก็กัดได้เลยใช่ไหมคะ นี่นะคะน้ำจิ้มว้าว
น่ากินอ่ะแต่กินไม่ได้
เราจะกินยังไง อ้า <laughs> อ่า
อร่อยไหม หวานไหม
อืม
ไหนอีกทีอีกที
มันสด มันสดนะไม่เหม็นคาวเลย
หวานไหมเนื้อหวานไหม
หวาน
คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปสนุกกันต่อในตลาดปลาบางแสนกับอีกหนึ่งโซนอย่างโซนอิซากายะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักความสนุกกันสักครู่นะคะแล้วช่วงหน้ากลับมาตะลุยกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะตลาดปลาบางแสนเขายกความสดมาทั้งทะเลจริงๆค่ะทั้งปูปลากุ้งหมึกหอยมีทุกอย่างที่อยู่ในทะเลยกกันมาแบบสุดๆทั้งสะอาดและที่สำคัญแม่ค้าพ่อค้าที่นี่เนี่ยน่ารักและก็ใจดีมากๆค่ะและอีกหนึ่งโซนที่พลาดไม่ได้คือโซนที่ปิงปองกับน้องมดทีมงานคนสวยของเรากำลังเดินอยู่เนี่ยแหละค่ะ อิซากายะไปค่ะไปกินกันต่อเลย พนักงานร้านนี้ขยันล้าง จานนะคะเนี่ยเมื่อกี้ยังไม่เห็นล้างกันเลย <laughs> โดนแซวไปหนึ่งกลุ่มแล้วนะคะอ๋อร้านนี้นะคะคือร้านนาริตะสเตชันค่ะเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่เข้ามาจะอยู่ด้านหน้าเลยทางเข้าอาจจะยากนิดนึงต้องหาหน่อย <laughs> นะคะเปิดตู้น้ำมาเข้ามาก็จะเป็นแบบว่าร้านคาเฟ่น่ารักมีหนุ่มหล่อมาคอยเสิร์ฟน้ำให้เราแบบนี้นะคะนี่มัทฉะนี่คือส่งตรงมาจากประเทศอ๋อโอเคอืมน้ำมาแล้วอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
มัทฉะลาเต้
อ๋อ อุ้ยไอติมอร่อยมาก
อร่อยอ่ะและอีกหนึ่งร้านนะคะที่มดอยากจะแนะนำนะคะมาที่ตลาดปลาบางแสนต้องนี่เลยอิชิโกะแตงโมพรีเมียมค่ะ
นี่ขอบคุณค่ะคนละแก้วจัดไปอันนี้เป็นแตงโมสีเหลืองสีส้มสีส้มซึ่งปกติเขาจะมีสามสีนะคะมีสีเหลืองสีส้มแล้วก็สีแดงนะคะแล้วก็มีขายแบบเป็นลูกๆด้วยแต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าสีเหลืองมาช่วงนี้อาจจะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยโตโตไม่ทันมาเลยลุยอืมไม่เคยกินแตงโมพันธุ์สีสีส้มใครไม่ชอบแบบหวานมากนะแนะนำเลย
สวัสดีค่
สวัสดีคร
โอ้
บ
ะ
ย
ครับผม
ชื่อร้านอะไรคะ
ค่ะ
ปลาไทยซาซิมิ by หมึกหอมเกยตื้นพัทยาครับยาวมาก
คือมีปลาไทยกับหมึกหอม
อ่า เป็นหมึกกล้วยครับเป็นหมึกกล้วยแล้วก็เราจะทำเป็นเมนูที่ขายดีของร้านผมตอนนี้จะเป็นเมนูใหม่
ใช่ไหมคะ อ๋อ
อ่า
ชื่อว่าหมึกถึก แล้วส่วนนี้เป็นปลาไทย อันนี้จะเป็นปลาจาก
อ่าเดี๋ยวพี่เขาทำให้ดูก่อน
อ่า
อันดามัน
อ่า
ตัวเนี้ย
ถ่ายรูป
เป็น มงมันชื่อเขา
มงมันอ๋อ
ใช่ฉายาคือแซลมอนเนื้อขาวแล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นแดงหลี
อ๋อ แดงหลี
คุณผู้ชมคะสำหรับใครที่มาตลาดบางแสนพัทยานะอย่าลืมแวะมาร้านมันชีสยืดเป็นร้านที่แบบได้รีวิวเยอะมากแล้วก็คือมันเขาอร่อยจริงๆทำสดๆเลยค่ะนี่มาดูนอกจากมันชีสยืดเขามีอีกหนึ่งเมนูก็คือข้าวโพดอะไรนะคะข้าวโพดชีสยืดต้องมากินให้ได้ค่ะเริ่มต้นที่สี่สิบเก้าบาทนี่โหข้าวโพดหกไปแล้วประมาณครึ่งโลอ่ะกว่าจะเอา <laughs> กว่ากว่า กว่าจะเนี่ยกว่าจะได้ขายข้าวโพดหกไปครึ่งโลแล้วอะตอนนี้อ๋ออุ้ยขอบคุณค่ะอืม
ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีเทคนิคในการกินชีสเลย กินเหมือนมาม่าเลยตอนนี้
คุณผู้ชมคะตลาดปลาบางแสนนะคะ อยากให้มาจริงๆ ตอนดูรีวิวมาเนี่ยว่าของเยอะแล้วแต่พอมาจริงๆ เยอะเยอะมากทานไม่หมดอ่ะต้องหิ้วกลับบ้านนะคะ
เยอะมาก
ขอบคุณทุกร้านมากๆนะวันนี้แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ วันนี้ขอบคุณน้องมดมากๆค่ะ
ขอบคุณพี่ปิงปองด้วยนะคะ ที่พาทัวร์รอบตลาดเลย
ใครอ่ะ อิ่มไหมอิ่มไหมถ้าไม่อิ่มพี่แนะนำให้กินทั้งหมดที่มีตรงนี้ได้เลยนะ
มากตอนนี้
แล้วก็ใครที่อยากจะติดตามน้องมดนะคะ ไปติดตามกันได้ใน ไอ จี เลยเดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างนะคะ ขอบคุณน้องมดมากๆ แต่ตอนนี้เนี่ยพี่ขิมน่าจะทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอพี่ขิมกันที่ร้าน Hangout นี่ยังไม่บอกนะคะว่าร้านไหนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันค่ะ ไปไปเราไปเลย คุณผู้ชมคะเอาจริงๆนะคะ ปองไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าบรรยากาศยามค่ำคืนของหาดวอนภาบางแสนจะคึกคักได้ขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะยิ่งดึกบรรยากาศยิ่งดี หรือว่าเพราะมีลมทะเลของชายหาดทำให้บรรยากาศการนั่งดื่มนั่งชิลเนี่ยมันดูสนุกมากขึ้น ซึ่งคืนนี้ปิงปองกับพี่ขิมเนี่ยก็ต้องขอไปนั่งชิลเหมือนกันนะคะ กับร้านนี้เลยค่ะ Scala Dinner หาดวอนภาบางแสนค่ะ คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งร้านที่ปิงปองแนะนำมากๆนะคะถ้าใครได้มาเที่ยวบางแสนนั่นก็คือ Scala Dinner ค่ะ แนะนำอยากจะให้มา hang out มาทานอาหารจะมานั่งชิลกับเพื่อนก็ได้ และตอนนี้นะคะปิงปองกับพี่ขิมก็อยู่กับพี่เต้ยนี่สวัสดีค่ะแนะนำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตัวให้คุณผู้ชมรู้จักผู้จัดการหนุ่มหล่อของเราหน่อย
เอ่อเต้ยวิทยวัฒน์สังวรนะครับ เป็นผู้จัดการร้าน
ค่ะ
Scala Dinner ใช่
บรรยากาศร้านเราเน้นเป็นสไตล์ประมาณไหนคะ
เอ่ออยากให้ร้านดูโล่งๆนะครับ แล้วก็นั่งสบายให้เหมือนกับนั่งอยู่ทางหน้าหาดของทะเลอะครับ
ทีนี้มาเข้าเรื่องของอาหารมางดีกว่า พี่ต้อยบอกว่าอาหารเป็น signature พิเศษที่มาแล้วจะต้องกิน อันนี้คือเลือกมาให้แล้ว
ครับ ใช่ครับ
เมนูในรายอาหารเยอะไหมคะ ประมาณกี่เมนู
เอ่อไม่ต่ำกว่าห้าสิบอะครับ
ทั้งหมด จริงๆ พี่ขิมคนเดียวกินหมดนะคะ มาเริ่มต้นที่เมนูไหนดีคะ
ต้องเป็น signature ของร้านนะครับ
อ่า signature ก่อน
เม็ดขนุนปลาอินทรีผัดพริกโบราณครับ
อันนี้เป็นเป็นขนุนเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็มาผัดคู่กับเนื้อปลาอินทรีที่เราหาได้ที่ท้องถิ่นเนี่ยครับ
แปลกมากขนุน
ค่ะ
อืม อร่อย
เงาะยัดไส้กุ้งน้ำแดงปูนะครับ
อืม
เหมือนใช้วัตถุดิบท้องถิ่นประมาณนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่
เดี๋ยวหนูถักให้ไม่เป็นไรหนูพี่ชอบดูแลผู้ชาย
ดีนะคะ
เอาจิ๊กโฉ่วไหมคะจิ๊กโฉ่วไหม ไม่ทันแล้วเนาะ หมดแล้วแหละเนาะกินไปขนาดนั้น
แก ดีมาก
จริงเหรอ
ชิมเราไม่ไม่ใส่น้ำจิ้มอะไรเลยอ่ะ
ค่ะ
อยากรู้รส
อืม อร่อย
หมึกทอดซอสสกาล่าครับ จะเป็นสูตรของทางร้านที่คิดค้นมานะครับ
ดี ใส่ซีฟู้ดนิดนึงนะ ใครชอบเผ็ด ได้เลย มาถึงลายเครื่องดื่มบ้างดีกว่านะคะ ที่นี่เขาบอกว่ามีค็อกเทลที่เป็น signature หลายเมนูมาก เดี๋ยวให้พี่เต้ยแนะนำก่อนดีกว่าว่ามีเมนูอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นพีน่าโคโลด้าครับ
พีด้าโคโรอะไรนะ
พีน่าครับ
พี พีน่าโคโรด้า
ใช่เป็น Ruby Sapphire ครับ Rainbow Shot ครับ ตัวนี้เป็น Scala Midnight ครับ Strawberry Twist ครับ
สีดีมาก อร่อยขนาดไหนโดยส่งตัวแทนร้านเป็นผู้จัดการของเราเองค่ะ รู้ตัวปะไม่ไม่รู้อะไรเลย
ไม่
เป็นไงคะชื่นใจ
ไม่รู้สึกไม่รู้สึก
ควันออกจมูก
เอ่อ Scala Dinner นะครับ ตั้งอยู่ที่หาดวอนนภาบางแสนนะครับเอ่อลูกค้าและผู้ชมที่ แวะมาเที่ยวบางแสนนะครับ อยากให้ลองมาที่ร้าน Scala Dinner ครับเอ่อบรรยากาศค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะครับ จองก่อนก็ได้ครับ หรือว่าติดต่อมาในแฟนเพจ
ค่ะ
เอ่อ Scala Dinner เลยครับ
ใครอยากจะมานั่งชิลๆฟังเพลงเพราะๆดื่มค็อกเทลสบายๆหรือถ้าใครไม่ใช่สายค็อกเทลที่นี่เขามีเครื่องดื่มเยอะ
ใช่ครับ
วิสกี้ไวน์หรือว่าเป็นแบบสายอื่นได้หมดเลยมาทานอาหารกับครอบครัวก็ได้อาหารอร่อยอันนี้ confirm นะคะได้วันนี้ขอบคุณพี่เต้ยมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่
แต่
ขอบคุณครับ
ะ
ว่าตรงนี้ไม่คืนนะคะ
ไม่อร่อย
ยินดีครับ
อร่อยอันนี้แรงมากเลยอ่ะ
อันนี้ดีอ่ะ
อ่ะไหนขอชิมมั่ง
อร่อยอ่ะแล้ว
วันนี้ขอบคุณพี่ขิมมากๆน่ารัก
ขอบคุณค่ะคุณ
มากๆที่สุดคือขออวยเลยว่าเป็นศิลปินที่ตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยศิลปินที่น่ารักมากๆที่สุดง่าย
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใจดีเดี๋ยวรอบหน้าพี่พาไปเลี้ยงแฮมเบอร์เกอร์ใหม่นะ
โอเคค่ะ
<laughs> แต่ร้านนี้ค่ะก่อนจะจากกันไปฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ
<laughs>
Scala Dinner ประทับใจเช่นเดียวกัน
ใช
ไม่ว่าจะเป็นพี่เต้ยนะคะหรือว่าทีมงานทุกคนบริการดีมากคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะใครที่มาบางแสนก็มาเที่ยวกันได้ที่
่
Scala Dinner นะคะแล้วก็อย่าลืมว่าศิลปินของเราตอนนี้มีผลงานใหม่ไปช่วยกันปั๊มยอดวิวได้หรือใครมีงานคอนเสิร์ตมีงานร้องเพลงก็สามารถจ้างพี่ขิมได้ปิงปองรับประกัน confirm ว่าพี่ขิมน่ารักมากจริงๆค่ะแต่ว่าวันนี้เวลาของรายการเที่ยวกันป่ะหมดลงแล้วนะคะติดตามกันว่าเที่ยวกันป่ะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไหนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย คุณผู้ชมคะวันนี้ปิงปองต้องขอขอบคุณทุกสถานที่ที่ต้อนรับปิงปองเป็นอย่างดีจริงๆนะคะขอขอบคุณพี่ขิมเบญญาจากค่ายอะไรมิวสิกที่มาเที่ยวด้วยกันตลอดทั้งทริปพี่ขิมน่ารักมากๆค่ะยังไงปองก็ขออนุญาตฝากผลงานของพี่ขิมเบญญาศิลปินลูกทุ่งของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนๆรายการกันด้วยนะคะสามารถเข้าไปติดตามผลงานของพี่ขิมกันได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยค่ะ แต่เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะตอนหน้าปิงปองจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะและคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังกันได้ทาง YouTube พิมพ์ชื่อรายการเที่ยวกันป่ะแล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe กันนะคะหรือจะเข้ามาติดตามความเคลื่อนไหวพูดคุยกันได้ผ่านทาง Facebook Fanpage เที่ยวกันป่ะและอย่าลืมเข้าไปกดสั่งซื้อสินค้าโดยสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยนะคะวันนี้ปิงปองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาเที่ยวกันใหม่ในครั้งหน้าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย โผชง น้ำดื่มสมุนไพร สามสิบสอง ชนิด Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ